โครงสร้างเศรษฐกิจของเราเนี่ยยังเป็นโครงสร้างเศรษฐกิจเก่าอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเราก็มักจะพูดกันละค่ะว่าคนไทยไม่ค่อยเรียนในเรื่องของคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ ดังนั้นโลกปัจจุบันนะคะมันเป็นโลกของเทคโนโลยี เราเห็นโอ้โหหุ้นโลกที่โตดีๆก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนี่ยการที่ประเทศเราเนี่ยพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างตามหลังคนอื่นอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้น่าแปลกใจที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาจุดนี้ก่อนนะคะเราถึงจะ โตกลับไปมีเหมือนกับ จุดที่จะกระตุ้นการโตได้อย่างจริงจังและยั่งยืนนะคะ บทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ ถ้าระยะสั้นเนี่ยเราก็จะเป็นคนดูแล ในเรื่องของตัวแปรทางการเงินหลักๆนะคะที่เป็นต้นทุนกับธุรกิจหรือประชาชนก็เช่นดอกเบี้ย อัตราแลกเปลี่ยนนะคะจุดพวกนี้ก็คือเราก็ต้องหมุดให้ตัวแปรเหล่านี้เนี่ยอยู่ในระดับที่เราคิดว่าเหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจไม่ได้กระตุ้นมากไปนะคะในภาวะที่อาจจะถ้าในอดีตก็อาจจะมองว่าเป็นฟองสบู่ก็ต้องไม่กระตุ้นแบบนั้นแต่ก็ไม่ใช่ทำให้เศรษฐกิจฝืดเคืองจนเกินไปนะคะอันนั้นก็เป็นพันธกิจในในในระยะสั้นแต่ในระยะยาวอะค่ะก็คือมองว่าประเทศเนี่ยจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสม ที่คนอาจจะไม่ไม่ค่อยทราบว่าธนาคารแห่งประเทศไทยทำเยอะเนี่ยก็คือมันมีโครงสร้างพื้นฐานจำนวนหนึ่งเลยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนทำนะคะเราทำเองแล้วก็ operate เองนะคะเรามีหน้าที่ที่จะปูทางของพวกนั้นแต่สิ่งที่เราทำอะค่ะมันไม่ได้เกิดผลชั่วข้ามคืน พี่ว่าอย่างแรกคือคงต้องเข้าใจก่อนว่าพันธกิจของธนาคารกลางคืออะไรนะคะแต่ถ้าพูดให้ง่ายที่สุดเนี่ยพี่ขอเทียบกับทีมฟุตบอลละกันธนาคารกลางเนี่ยถ้าอยู่ในทีมฟุตบอลเนี่ยเราคือกองหลังนะคะ หน้าที่ของกองหลังอะคือระวังข้างหลังนะคะเราไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคนที่จะต้องไปยิงประตูนะคะแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยคือคิดรอบมองไกลนะคะเราก็ต้อง ปกป้องไม่ให้ เกิดวิกฤตอย่างเนี้ยนะคะก็ไปเป็นเป็นหน้าที่เป็นพันธกิจของเราเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ sentiment โดยรวมเนี่ยคิดว่าเราก็ทำผ่านนโยบายต่างๆเช่นลดดอกเบี้ยนะคะตอนนี้เราก็กำลังเพิ่มในเรื่องของเพดาน แอล ที วี นะคะก็คือให้การกู้บ้านทำได้ง่ายขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยเราก็มีในเรื่องของการเข้าไปดูแลเฉพาะจุดเช่นเรื่องของโครงการคุณสู้เราช่วยที่เป็นการแก้ไข หรือช่วยผ่อนภาระหนี้ของประชาชนนะคะหรือผู้ประกอบการคนตัวเล็กขลุกขลักในเรื่องของการผ่อนชำระนะคะอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราทำเพื่อหวังว่าในแง่ของสภาพการตึงตัวต่างๆที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยมันจะผ่อนคลายลงอันนั้นเป็นประเด็นในระยะสั้นนะคะแต่คำถามเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของว่าระยะยาวมากกว่าว่าจะทำยังไงให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ย คนอาจจะมองว่ากำไรเยอะแต่ต้องคงต้องเรียนนิดนึงก่อนว่ากำไรของเขาเนี่ยส่วนหนึ่งที่เยอะเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นภาคที่ใหญ่ในระบบเศรษฐกิจเรานะคะระบบเศรษฐกิจเรายังเป็นระบบเศรษฐกิจที่พึ่งพาธนาคารพาณิชย์ค่อนข้างเยอะธนาคารเหล่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งเขาถูกกำกับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วมันมีต้นทุนของการกำกับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยปูพื้นมาโดยตลอดในช่วงสามปีที่ผ่านมานะคะเราจะผลักดันเรื่องนี้เนี่ยผ่านกลยุทธ์สาม Open ให้ระบบการเงินของเราเนี่ยมีความเปิดกว้างมากขึ้นนะคะอันที่หนึ่งก็คือ Open Infrastructure ก็คือโครงสร้างพื้นฐานต่างๆต้องเปิดกว้างให้กับ คนที่ได้มาตรฐานมาใช้นะคะ Open ที่สองก็คือเรื่องของ Open Data นะคะเรารู้อยู่แล้วว่าในระบบปัจจุบันนี้เนี่ยการใช้ข้อมูลแล้วก็ข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ข้อมูลได้ดีแล้วก็ได้รับข้อมูลแล้วก็ข้อมูลไหลเวียนได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยระบบเศรษฐกิจก็จะมีประสิทธิภาพคนจะรู้จักลูกค้ามากขึ้น offer product ที่ตรงใจลูกค้าได้มากขึ้นหรือลูกค้าเนี่ยก็จะแยกแยะได้ว่าใครมีความเสี่ยงสูงกว่าดอกเบี้ยที่คิดในแง่ของเงินกู้อาจจะต้องสูงกว่าแต่ถ้าเกิดคุณเสี่ยงน้อยเรารู้จักคุณดีคุณก็ควรจะได้รับ product ที่ มีค่าใช้จ่ายน้อยลงนะคะมีดอกเบี้ยน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นจุดที่สามที่เราบอกว่าต้องมี Open Competition เพิ่มขึ้นนะคะในในเบื้องต้นก็ได้เริ่มทำไปแล้วก็ในเรื่องของการเปิดให้มี Virtual Bank นะคะที่ที่บอกว่าในกระบวนการสมัครแล้วก็พิจารณาตัดสินอยู่เนี่ยนะคะ เศรษฐกิจโดยรวมตอนนี้ก็คงต้องยอมรับว่าฟื้นตัวช้ากว่าที่เราคิดนะคะแล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภาวะเศรษฐกิจต่างประเทศนะคะและ geopolitics เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงยังไงก็ยังเป็นช่วงที่ ไม่ง่ายการฟื้นตัวต่างๆเนี่ยน่าจะยังมีความไม่แน่นอนอยู่อยู่อยู่ค่อนข้างเยอะค่ะเราเป็น aging society society ที่แก่ลงสังคมที่แก่ลงเนี่ยยังไงยังไงโตไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยโครงสร้างเศรษฐกิจของเราเนี่ยยังเป็นโครงสร้างเศรษฐกิจเก่าอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเราก็มักจะพูดกันละค่ะว่าคนไทยไม่ค่อยเรียนในเรื่องของคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ดังนั้นโลกปัจจุบันนะคะมันเป็นโลกของเทคโนโลยีเราเห็นโอ้โหหุ้นโลกที่โตดีๆก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนี่ย การที่ประเทศเราเนี่ยพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างตามหลังคนอื่นอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้น่าแปลกใจที่เราจะ ต้องแก้ไขปัญหาจุดนี้ก่อนนะคะเราถึงจะ โตกลับไปมีเหมือนกับ จุดที่จะกระตุ้นการโตได้อย่างจริงจังและยั่งยืนนะคะ อาชญากรรมทางการเงินเนี่ยเขาใช้โครงสร้างพื้นฐานของเราก็คือบัญชีเงินฝากแล้วก็การโอนเงินต่างๆเนี่ยเป็นแหล่งทำอาชญากรรม อันนี้คืออันที่เรายอมไม่ได้นะคะ ก็คือเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ทำร่วมกับทั้งไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ ตำรวจ ปปง นะคะ และภาคเอกชนก็คือธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็คือเราจะไม่ปล่อยให้ มีบัญชีม้า ซึ่งก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานอีกอันนึงนะคะ ก็คือบัญชีเงินฝากที่มิจฉาชีพใช้โอนเงินเนี่ยค่ะ สามารถที่จะอยู่ได้แบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยนำมาซึ่งการกวาดล้างบัญชีม้าในช่วงที่ผ่านมานะคะ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่ถามบอกบอกว่าความสำเร็จที่ไปถึงในลักษณะที่ว่าภัยมันลดลงและความเสียหายกับ เหยื่อลดลงยังมีนัยสำคัญเนี่ยคิดว่าเรายังไปไม่ถึงจุดที่เราพอใจนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยคงต้องยอมรับก่อนว่าเรื่องภัยการเงินเนี่ยค่ะมันพัฒนาตัวมันเองตลอดเวลา ถ้าเมื่อไหร่เราพึงพอใจ เมื่อไหร่เราที่เป็นเหมือนกับตำรวจจับผู้ร้ายแล้วเราคิดว่าเออเราทำพอแล้วเนี่ยวันนั้นนะคะเราจะเป็นการเปิดช่องให้ภัยใหม่ๆมันเกิดขึ้น ซึ่งอันนั้นเนี่ยคิดว่าเราไม่ควรจะมีลักษณะของความพึงพอใจที่ง่ายเกินไปนะคะ จากที่เราเริ่มทำมาในปีที่แล้วก็คือปี หกเจ็ด เนี่ยเราได้เก็บสถิติได้ทำอะไรเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแพทเทิร์นนะคะของคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นม้านะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เรายกระดับเพิ่มขึ้นก็คือว่า อยากจะให้ธนาคารพาณิชย์ช่วยในอนาคตนะคะ ณ วันนี้อาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่เนี่ยก็คือช่วยดูด้วยว่าลูกค้าเนี่ยต่อให้ไม่ถูกหลอกเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมอะไรที่แบบดูแปลก ลูกค้าจะได้รู้ตัว อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราก็คาดหวังจะเห็นเพิ่มขึ้นนะคะ อันนึงที่อยากผลักดันเนี่ยคือให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเองมีความกระฉับกระเฉงเพิ่มขึ้นนะคะ ใช่ค่ะ เราอาจจะเป็นคนที่ค่อนไปทางอนุรักษ์นิยมนิดหน่อย แต่เราก็ยังต้องวิ่งตามระบบเศรษฐกิจให้ทันนะคะ ความเข้าใจที่หลากหลายอย่างนี้ และความเข้าใจว่า business model บางอันอาจจะมีความเสี่ยงบางเรื่องมากกว่า ความเสี่ยงบางเรื่องน้อยกว่านี่เป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งในองค์กรเองเนี่ย การจะนำพาคน สามพัน คนให้ไปพร้อมกัน แล้วก็ตอบโจทย์ประเทศในเชิงที่กระฉับกระเฉงขึ้นเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนะคะ อะอย่างเช่น Digital Asset ละกันนะคะเราเนี่ยยังมีรั้วกั้นไม่ให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยตรงอยู่นะคะ อันนั้นเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่ค่อยมีความสบายใจเท่าไหร่ว่าเอ๊ะช่วงนั้น digital asset ค่อนข้างฟู่ฟ้า อาจจะกังวลนู่นนี่อ่ะแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความกังวลหรือน่ากลัวขนาดนั้นเนี่ยเราต้องกลับมาทบทวน อันนี้เราต้องชวนกันคิดนะคะว่าเอ๊ะเราจะผ่อนเกณฑ์อะไรได้ไหมก็ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะยังยึดหลักอยู่ว่าแบงก์ก็ยังต้องเป็นสถาบันที่ มีความมั่นคง แต่ความมั่นคงนั้นเนี่ยในบริบทที่เปลี่ยนไปและเราก็เข้าใจบริบทมากขึ้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องปรับเปลี่ยนกฎระเบียบของเรา